โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา แหล่งศึกษาความรู้อันฟูเฟือง
โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต สอง เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสามสิบ คน มีผู้บริหารข้าราชการครูจำนวน สิบห้า คน ครูอัตราจ้างจำนวน สาม คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่ คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ภายใต้การบริหารงานของนางสาวพิญญาดาบุตรกันหา ผู้อำนวยการโรงเรียน ขอนำเสนอการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยดำเนินการขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งสี่ด้านของห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วยโครงสร้างของนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็น สี่ ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยามีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สิบสอง ห้องเรียน และได้ดำเนินงานตามหลักเกณฑ์ของห้องเรียนสีขาว ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สิบสอง ห้องเรียน มีผลการประเมินห้องเรียนสีขาวระดับดีมากทั้ง สิบสอง ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย ได้ประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบเกียรติบัตรหน้าเสาธงทุกเดือน ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การทะเลาะวิวาท โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ หนึ่ง ลูกเสือต้านยาเสพติด สอง กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สาม กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม สี่ กิจกรรมวันเข้าพรรษา ห้า กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด หก กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดหรือการป้องกันยาเสพติดเป็นต้น สอง มาตรการด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้ดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งในภาคเรียนที่ หนึ่ง และ สอง สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรองกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลด้านยาเสพติดและอบายมุข และมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยยี่สิบสาม คน เป็นกลุ่มปลอดจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม คน ไม่พบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทาส สาม มาตรการด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้ประกาศนโยบายการบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อประสานข้อความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลน้ำคำ สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์สังคมบำบัด ในสถานศึกษาโรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เป็นห้องให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพฤติกรรมต่างๆของนักเรียน เพื่อให้คำปรึกษาและช่วยเหลือนักเรียน สี่ มาตรการด้านเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า หรือการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือสื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย มียุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับได้แก่ คณะกรรมการ ห้าจุดสอง สถานศึกษา มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา มีห้องปฏิบัติงานแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และมีการบันทึกใช้ห้องกิจกรรม ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายโรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ได้จัดทำข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการพัฒนาผู้เรียนได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง สถานีตำรวจภูธรหัวโทน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลน้ำคำ ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ดังนี้ โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้จัดทำโครงการป้องกันการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เพื่อเด็กและเยาวชนบ้านน้ำคำ เพื่อให้ความรู้แก้ไขปัญหา โดยได้จัดตั้งคณะดำเนินงานอาทิประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้ร่วมลงนามในประกาศถึงวิธีแก้ไขเพื่อป้องกันการใช้สารเสพติดและอบายมุขในโรงเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง พวกหาแนวทางเครื่องปฏิบัติเกี่ยวกับความประพฤติของนักเรียน สถานีตำรวจภูธรหัวโทน ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลน้ำคำ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษพิษภัย เกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ได้จัดกิจกรรมป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยนำหลักธรรมเข้ามาปรับใช้ในกิจกรรมต่างๆ และเป็นแนวทางในการปฏิบัติให้ลดละเลิกยาเสพติดได้ เครือข่ายร้านค้าและชุมชน ประสานความร่วมมือกับชุมชน ในการเฝ้าระวังพฤติกรรมการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนักเรียน และร่วมมือกับร้านค้าไม่จำหน่ายบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน ซึ่งมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยาได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice แนวทางการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขสู่สถานศึกษาสีขาว ปลอดภัย โดยใช้การเล่นกีฬาในโรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง จัดกิจกรรมกีฬา จัดกิจกรรมการทดสอบสมรรถภาพทางกายนักเรียน จัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน จัดกิจกรรมการอบรม สอง โครงการโรงเรียนคุณธรรม ค่ายคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน การส่งเสริมการมีส่วนร่วม เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สี่ เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาอำเภอสุวรรณภูมิ เมืองทองเกม จากดำเนินงาน แนวทางป้องกันยาเสพติดและอบายมุขสู่สถานศึกษาสีขาวปลอดภัย โดยใช้การเล่นกีฬาที่โรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา ภายใต้แนวคิดของการใช้กิจกรรมกีฬาสร้างความตระหนัก และป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขให้นักเรียน ได้ส่งผลกระทบที่เป็นบวกและสำคัญในหลายด้าน ทั้งในระดับผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน ดังนี้ นักเรียนโรงเรียนน้ำคำใหญ่วิทยา มีความรู้ความเข้าใจในโทษของการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และป้องกันนักสูบหน้าใหม่
โดยได้รับการส่งเสริมเข้าร่วมกิจกรรมป้องกัน ค้นหา รักษา และเฝ้าระวังให้ปลอดบุหรี่ ยาเสพติด และอบายมุข นักเรียนมีทักษะชีวิต การเรียนรู้อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และมีทักษะในการสื่อสารเทคโนโลยี และรู้เท่าทันสื่อ ครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกันวางแผนงาน ร่วมปฏิบัติตามแผนงานด้วยความสามัคคี มุ่งพัฒนาความเข้มแข็งให้กับโรงเรียน และมีการบริหารจัดการโรงเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นรูปธรรมชัดเจน โดยโรงเรียนเป็นสถานศึกษาปลอดภัย เขตปลอดบุหรี่ ทั้งนี้ ผู้ปกครอง ชุมชน ภาครัฐ เอกชน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมป้องกัน ลดละเลิกให้เยาวชนตำบลน้ำคำปลอดบุหรี่และสารเสพติดทุกชนิด ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ผ่านการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงินประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลระดับประเทศการแข่งขันพุทธอพุชโช ระดับประถมศึกษา ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน